ประตูหน้าบ้านใช้แบบไหนดี มีแบบไหนบ้าง มารับชมกันครับ สำหรับวิดีโอนี้จะมาพูดถึงประตูหน้าบ้านบานเลื่อนกันนะครับ รูปแบบของงานจะเป็นรูปแบบ Make to Order สั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริงครับ ของเราจะมีด้วยกัน 5 แบบ 1. บานเลื่อนเดี่ยวบวกบานติดตาย 2. บานเลื่อนสลับ 3. แบบบานเลื่อน 3 บาน 4. แบบบานเลื่อน 4 บาน 5. แบบบานเลื่อน 6 บานครับ วันนี้จะมาแนะนำ2แบบที่เป็นที่นิยมที่สุดสำหรับงานประตูหน้าบ้านบานเลื่อนกันนะครับ นั่นก็คือ 1. ประตูบานเลื่อนสลับ ถือเป็นประตูที่นิยมมาก เพราะด้วยรูปแบบการใช้งานที่สะดวกสบาย ใช้งานได้ทั้งบานซ้ายและบานขวา ระบบล็อกเป็น Multipoint lock ลูกค้าสามารถกำหนดกุญแจได้ว่าจะใส่ทั้ง2บาน หรือว่าใส่แค่บานเดียวครับ แต่โดยปกติแล้วจะใส่แค่1บานนะครับ และยังสามารถใส่มุ้งลวดบานเลื่อน uPVC ในรางที่ 3 ได้เลยครับ โดยปกติมุ้งชนิดนี้จะใส่แค่1บานนะครับสำหรับประตูบานเลื่อนสลับ และเพิ่มลูกฟักเพื่อความสวยงามได้ด้วยนะครับสำหรับประตู 2. ประตูบานเลื่อน4 fix slide slide fix ถือเป็นประตูหน้าบ้านบานเลื่อนกระจกที่เป็นที่นิยมที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ รูปแบบนั้นจะติดตาย2บาน ก็คือบานซ้ายและบานขวา ส่วนตรงกลางเลื่อนแยกคู่กลางออกครับ สามารถใส่มุ้งลวดในตัวได้เลยครับ โดยจะใส่ทั้งหมด2บานครับ เสริมความสวยงามตามสไตล์ของบ้านลูกค้า ด้วยการตกแต่งลูกฟักตารางก็สวยงามเช่นกันครับ ระบบล็อกนั้นก็จะเป็นระบบ Multipoint lock ล็อกกลางบนล่างพร้อมกุญแจล็อกอีกชั้นครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับรูปแบบต่างๆ และขนาดก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 088-758-4510 หรือ Line ID @Vignet ได้เลยครับ